สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซีดนะครับวันนี้หมีซีดมาชวนทำเมนูเด็ดนะครับไข่เจียวหม้อครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆตอนหมีซีดอยู่หอเนี่ยทำกินก็บ่อยอยู่นะครับเมนูนี้ทำให้เพื่อนกินด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับเราก็ตอกไข่ใส่ชามใช่ไหมแล้วก็ใส่หมูบดลงไปนะครับจากนั้นตามด้วยหอมแดงซอยอันนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าซอยนะครับเพราะว่าชิ้นใหญ่อยู่นะก็หั่นประมาณนี้แล้วกันนะครับจากนั้นก็เป็นต้นหอมซอยแล้วก็พริกซอยนะครับใครที่ชอบกินเผ็ดมากนะครับก็ใส่ลงไปมากๆเลยนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับแล้วก็ผงชูรสเล็กน้อยแล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นการปรุงรสนะครับแล้วก็ทำการคลุกเคล้าคนๆตีๆให้เข้ากันนะครับ จะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีกระทะนะครับจะบอกว่าตอนที่หมีซีดอยู่หอใหม่ๆเนี่ยไม่ได้มีกระทะนะมีแต่หม้อนะครับก็คือ ใช้หม้อนะครับในการทอดไข่นะ มันก็สะดวกดีนะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยมันก็ไม่กระเด็นขึ้นมารอบๆด้วยเพราะว่าหม้อมันจะค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ นี่แล้วก็เอาฝาปิดเพื่อให้น้ำมันร้อนเร็วขึ้นนะครับใส่น้ำมันลงไปเรียบร้อยตอนนี้รอน้ำมันร้อนจัดๆนะครับแล้วก็เทไข่ลงไปเลยนะครับ โอ้มันฟูขึ้นมาน่ากินมากๆเลยครับเพื่อนๆ กลิ่นไข่เจียวเนี่ยหอมตลบอบอวนไปทั่วครัวเลย แล้วยายข้างๆบ้านก็ถามว่าหนูทำอะไรอ่ะเขาบอกว่าทอดไข่เจียวครับเขาก็ทำเสียงดีใจใหญ่เลย <laughs> โอเคครับ นี่ไข่เจียวของเราก็เริ่ม สีเหลืองทองน่ากินแล้วนะครับเพื่อนๆ โหดูสิครับฟูน่ากินมากๆเลยแต่ว่ามันใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอตอนทอดเสร็จแล้วเราจะเอาไปสะเด็ดน้ำมันออกนะครับ ตอนนี้เราก็กลับด้านขึ้นมานะครับแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งลงไป จะค่อนข้างพลิกยากนิดนึงนะครับเพราะว่าไข่มันกับวัตถุดิบอื่นๆมันปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องค่อยๆกลับไปแบบนี้นะครับ มันก็จะแหลกๆแบบนี้นิดนึงนะมันก็จะไม่เป็นก้อนเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวพอเอาไปสะเด็ดน้ำมันในตะแกรงเนี่ย แบบนี้นะครับมันก็จะติดกันเป็นก้อนเองนะครับ <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเทสะเด็ดน้ำมันนะครับ เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยกดน้ำมันออกไปนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำมันที่เราใช้เมื่อกี้เนี่ยก็เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำมันกันหน่อยว่ามันเยอะหรือเปล่านะครับ นี่โอ้ก็น้ำมันก็เยอะเหมือนกันนะครับที่ออกไปเนี่ย โอเคครับเมื่อสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับและแล้วก็เสร็จเรียบร้อยกับเมนู ไข่เจียวหม้อนะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับกินกับข้าวสวยซอสพริกเนี่ยอร่อยมากๆเลยยังไงหมีซีก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนแล้วนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ